เอ เอส ที วี โพลีลักน้ำยาขัดเคลือบสีอัจฉริยะ ศูนย์ สอง หก สาม สาม ห้า สาม ห้า สาม
กลับเข้าสู่ Motoring on Air ในช่วงของ Motoring Update นะคะคุณผู้ชมค่ะอย่างที่เกริ่นกันไปนะคะตั้งแต่ตอนช่วงต้นของรายการค่ะ อัปเดตเราจะมาอัปเดตกันที่รถแรงๆรถแพงๆกันก่อน
ครับ เหมาะคุณเลยสีสันฉูดฉาด
โอ้โห เปรี้ยวปรี๊ดมากนะ
วันหลังไม่ต้องใส่เสื้อนอกก็ได้นะผมว่ามันจะได้ดูแบบ
เรตติ้งมันจะดีไหม
ดีดี
แล้วมันตกมากกว่านะ ป้าทำอะไรอ่ะ
ไม่มันจะเหมาะไงรายการรถคุณดูพิตตี้เดี๋ยวนี้เด็กเขาก็เสื้อกล้ามเกงขาสั้นกันหมดละ
โอ้โห
ดีไหมเราก็รายการรถคุณเรารายการรถ
รายการรถใช่ไหม
ไม่ใช่รายการกีฬานะ
ก็เขาเตรียมมาให้แบบนี้ เออ แหม ปกติชีวิตประจำวันดิฉันก็แนวแนวนะ เออไม่เคยคิดว่าตัวเองอายุเยอะนะ
เออ
อ่ะ มา เดี๋ยวคุณผู้ชมจะคิดว่าแก่อีกซวยอีกนะ <laughs> ไม่แก่นะคะ ไม่แก่จริงๆก็ไม่แก่ ทำงานมานานแค่นั้นเอง
เออ
อ่ะ Supercar and Import Car Show Ferrari เปิดตัวก่อนเลยนี่ เขาบอกว่างานนี้
คือเดี๋ยวนะมันมีงาน
Super Supercar and Import Car
ใช่มีหลายแบรนด์นะครับส่วนมากจะเป็น
มีหลายคันมากหลายแบรนด์หลายยี่ห้อ
ครับ
นะคะ ส่วนใหญ่ก็มีเยอะแยะนะ แต่ว่า Ferrari นี่เขาจะเปิดตัว
อืม
Spider สี่ห้าแปด ใช่ไหมคุณเขาอ่านงี้ป่ะ
ใช่ครับ ใช่ใช่
เออเขาบอกว่าที่บริษัท Cavallino Motor เนี่ยนะคะเขาเป็นผู้แทนจำหน่ายแล้วก็ซ่อมของ Ferrari แต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทยเขาก็เลยนี่ใช้งานนี้นะคะ Supercar and Import Car Show สองพันสิบสอง อันนี้จัดขึ้นที่ศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact Arena เมืองทองธานีฮอลล์แปด ก็เลยเปิดตัวนะคะ เจ้าตัวเมื่อสักครู่นี้นะที่ที่บอกคุณผู้ชมไป Spider สี่ห้าแปด หรือว่า สี่ห้าแปด Spider
สี่แปด Spider คือปีที่แล้วเนี่ยเขาเปิดสี่แปดอิตาเลียมานะครับเป็นตัวหลังคาแข็ง
อ่ะ อืม ค่ะ
ตัว Spider นี่ก็เป็นตัวเปิดประทุนนั่นแหละถ้าพูดภาษาชาวบ้านนะครับแต่ของ Ferrari เนี่ยเป็นตัวนี้เป็นหลังคาแข็งพับเก็บ
อืม ค่ะ
ด้วยไฟฟ้านะครับพับเก็บและกางออก
เป็นรุ่นแรกของโลกด้วย
เออถ้ารุ่นแรกของโลกเนี่ยเข้าใจว่าน่าจะเป็นเครื่องยนต์วางกลาง
เป็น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 หลังคา เขาบอกว่าเป็นเครื่องยนต์วางกลาง แล้วก็เป็นหลังคาแข็งควบคุมการเปิดปิดด้วยเป็นด้วยไฟฟ้าเป็นรุ่นแรกของโลก
ครับคือถ้ารวมกันแล้วเนี่ยน่าจะเป็นรุ่นแรกของโลกเพราะถ้าเดิมเนี่ยหลังคาแข็งก็
อ๋อ ค่ะ
จะไปเจอกับพวกเครื่องยนต์วางหน้า
อ่า
นะครับหรือ Ferrari ก็เคยมีเป็นพวกหลังคาผ้าใบ
อันนี้พี่ พี่
คุณจ๊ะ
จ๊ะ เออ พี่จ๊ะ
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เชิญครับ
เขาบอกสิ่งสำคัญนะคะที่ทำให้ประสบความสำเร็จเป็นที่ต้องการของคนทั่วโลกนะคะสำหรับ สี่ห้าแปด Spider นี่คือนวัตกรรมใหม่ล่าสุดอย่างที่บอกไป เจ้าระบบเปิดปิดหลังคาแข็งเนี่ย เปิดปิดเร็วมาก ใช้เวลาแค่ สิบสี่ วินาที แล้วน้ำหนักเนี่ยก็เบากว่า ยี่สิบห้า กิโลกรัมนะคะ ถ้าเกิดว่าเทียบกับน้ำหนักตัวรวมกับ เอฟ สี่สามศูนย์ ที่เป็นหลังคาผ้าใบ
ครับ
ไอ้หลังคาแข็งเนี่ยนะคะเขาสร้างจากอลูมิเนียมระบบกลไกไม่ซับซ้อนค่ะ หลังคาจะใช้พื้นที่ในการพับเก็บเพียงเล็กน้อยทำให้เหลือเฟือนะคะมีพื้นที่เหลือเฟือในห้องโดยสารเพิ่มขึ้นอีก หนึ่งร้อย ลิตรเพียงพอสำหรับใส่ถุงกอล์ฟแล้วก็กระเป๋าอีก สอง ใบนะคะ
และนี่แล้วคือจุดสนที่สุดแล้วนะครับของสี่ห้าแปด Spider ก็คือเจ้าเทคโนโลยีล้ำสุดของสี่ห้าแปดของ Ferrari
สมรรถนะรถเร้าใจค่ะเครื่องวี แปดขนาดสี่จุดห้าลิตรกำลังสูงสุดห้าร้อยเจ็ดสิบแรงม้าที่เก้าพันรอบต่อนาที
และสามารถเปิดประทุนได้นั่นเองครับ
มากกว่า เอฟ สี่สามศูนย์ แปดสิบ แรงม้านะคะ แรงบิดสูงสุดค่ะ ห้าร้อยสี่สิบ นิวตันเมตรที่ หกพัน รอบต่อนาที
เอาละครับ
ส่งกำลังเกียร์นะคะ Dual Clutch เจ็ด
สื่อมวลชนอยู่พร้อมแล้วนะครับ
สปีด อัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงทำได้
ได้แล้วนะครับ ขอให้เชิญผู้บริหารถ่ายภาพ
สามจุดสี่วินาที รวดเร็วสุดๆความเร็วสูงสุดสามร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ
Magazine นะครับดรบอยครับเชิญครับ of Evo Magazine นะครับดรบอยครับเชิญครับ
Ferrari สี่ห้าแปด Spider มีออปชันให้เลือกค่ะ ล้อขอบ ยี่สิบ อุปกรณ์มาตรฐานพวงมาลัยแบบรถแข่ง มีสีให้เลือกมากกว่า ยี่สิบ สีตามต้องการนะคะสนนราคาขายในเมืองไทย คิดเป็นยูโรก่อนเลยนะคะคุณโก้
ครับเขาขายเป็นยูโรเลยครับแล้วค่อยไปคูณเอา
หก ใช่ หกแสนห้าหมื่นห้าพันสี่ร้อย ยูโร หรือว่าประมาณ สามสิบสองล้านเจ็ดแสนเจ็ดหมื่น บาทนะคะ อืม
ไม่ได้พูดผิดนะครับสามสิบสองล้าน
สามสิบสองล้านเจ็ดแสนเจ็ดหมื่น บาท
ครับ
คิดเป็นยูโรนะคะ อย่างที่บอกไป หกแสนห้าหมื่นห้าพันสี่ร้อย ยูโร
มีคนจองแล้วนะครับ
จองแล้วค่ะล่วงหน้านะคะ ถ้าลูกค้ารายใหม่สั่งจองภายในเดือนพฤษภาคมนี้ ก็ตามคิวรับรถประมาณปลายปีหรือว่าต้นปีหน้านะคะ อันนี้ทางด้านของพี่จักรนะคะ พี่วรวุฒิ ภิรมย์ภักดีบอกไว้ ส่งมอบเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ คันแรก
ก็เป็นน้องใหม่ครับในตระกูล Ferrari นะครับแล้วก็นี่แหละชุดหลังคาแข็งพับเก็บได้
ค่ะ
มาเจอกับเครื่องยนต์วางกลางก็น่าสนใจว่ามันไปพับอยู่ตรงไหนมันไปเก็บอยู่ตรงไหน
อืม
มันไม่ติดเครื่องเครื่องยนต์หรืออย่างไรนะครับ
ค่ะ
เขาก็ทำได้
เออก็
คือเดิมเนี่ยจะรู้จักสไปเดอร์ที่รู้จักกันเนี่ยจะเป็นหลังคาผ้าใบ
อ๋อฮะ เราผ้าใบ
นะครับไม่ว่าจะสี่สามศูนย์หรืออะไรก็ดี
ค่ะ
นะครับ
แต่นี่เป็นหลังคาเหล็กนะ Ferrari นี่ต้องสีแดง
ใช่ครับ
คือเหมือนแบบส่วนใหญ่ก็จะเห็น รถแข่งรถแต่ง
ครับ ก็ลองดูนะครับไปกันดูกันที่งานได้นะครับ
อ่า ค่ะ
Super Car and Import Car Show ที่ Impact เมืองทองธานีนะครับ อย่าไปไบเทคบางนานะครับ
อืม อันนั้นคุณโก้พูดไว้เป็นมุก
อ่าเป็นมุก
นะ
เป็นมุก
เป็นมุกนะ
ไป Challenger Hall เนี่ยนะครับ
ก็งานเขามีถึงเมื่อไหร่อะคุณ
สิบสองถึงยี่สิบ พฤษภาคม
พรุ่งนี้อีกวันหนึ่งสุดท้ายละ
เออพรุ่งนี้ ครับ
ไปกันได้
ไปครับมันจะมีเดินเดินไปจะเป็นงานขายเฟอร์นิเจอร์ก่อนนะครับ
ค่ะ
แล้วก็
ฮะ เหรอ
ไอ้นี่ก็จะเป็นอยู่มุมหนึ่ง
อยู่อีกมุมหนึ่งของงานอะไรเงี้ยเหรอ
ก็คือผู้จัด
ก็คือใครจะไปดูเฟอร์นิเจอร์ก็เลยไปดูรถด้วยอย่างเงี้ยเหรอคุณ หรือใครจะไปดูรถก็
ใช่ใช่คือเป็นของ Union Pan อ่ะคุณ Union Pan เขาขายเฟอร์นิเจอร์อ่ะเขาเป็นผู้จัดงานขายเฟอร์นิเจอร์แล้วเขาก็ไปร่วมกับพันธมิตรอย่าง
ดูเฟอร์นิเจอร์ได้ อ๋อ อ๋อ
Evo Magazine
อ่าฮะ
นะครับก็เปิดอีกมุมหนึ่งให้พวก
อ๋อ
ผู้จัด ค่ายรถยนต์แรงๆนะครับ Ferrari Porsche นะครับหรือ
อ่าฮะ
Grey Market นำเข้าทั้งหลายแล้วก็เนี่ยมีพริตตี้น่ารักน่ารัก
อ่าฮะ
เป็นธรรมเนียม
อืม
นะครับอีกค่ายหนึ่งครับ ของแรงเหมือนกันนิชคาทำอะไรครับคุณตุล
นิชค่ะ เปิดตัวรถยนต์ทางเรียบในรูปแบบ One Make Race นะคะได้ใช้
เปิดตัวรายการแข่งไม่ได้เปิดตัวรถยนต์อ่า
รายการแข่งไม่ได้เปิดตัวรถยนต์นะคะ
ครับ
เป็นรายการแข่งรถยนต์ทางเรียบค่ะ One Make Race Series นะคะ รายการ Lotus Cup Thailand สองพันสิบสอง ค่ะ ก็เขาบอกว่าบริษัทนิชคานะคะจัดการแข่งขัน Lotus Cup Thailand ขึ้นมาปีนี้ค่ะ เพราะทางบริษัทต้องการให้ผู้ที่ชื่นชอบความเร็ว ได้มีโอกาสสัมผัสประสบการณ์ในการขับรถ Lotus ในสนามแข่งค่ะ เพื่อความสนุกสนานแล้วก็เป็นการเพิ่มทักษะในการควบคุมรถอย่างถูกต้องให้แก่ผู้ที่ขับขี่ด้วย ถือว่าเป็นพื้นฐานอันดีสำหรับผู้ขับจะใช้ทักษะในการควบคุมรถซุปเปอร์คาร์ต่อไปได้อ่ะดูสนามกันนิดนึง ปีนี้การแข่งขันมีทั้งหมด หก สนาม แบ่งเป็นสนามพีระเซอร์กิต สี่ สนาม แล้วก็สนามบางแสนอีก สอง สนามนะคะ ตารางแข่งขัน Lotus Cup Thailand สองพันสิบสอง สนาม หนึ่งถึงสอง สิบสี่ถึงสิบหก กันยานะคะพีระเซอร์กิต สาม สนาม สามถึงสี่ นะคะ สิบสองถึงสิบสี่ ตุลาคม ที่พีระเซอร์กิตเหมือนกัน และสนามที่ ห้า หก นะคะ สิบสองถึงสิบหก ธันวาคมที่บางแสน ก็เป็นการแข่งขันที่ทางบริษัทแม่นะคะ Lotus พี แอล ซี ถือว่าจัดการแข่งขันรถยนต์ทางเรียบได้รับความนิยมทั่วโลกนะคะ เพราะว่าปกติแล้วที่อเมริกา ยุโรป หรือว่าญี่ปุ่นเขาก็มีอยู่แล้ว
ครับ
นะคะ
คือเขาจะใช้ Lotus Elise นะครับแต่ที่คุณผู้ชมเห็นในรูปเนี่ยมันเป็นรุ่นใหม่ไอ้แข่งๆไม่น่าจะใช้รุ่นนี้นะครับน่าจะเป็น Elise เก่า
อืม ค่ะ
ก็ เป็น One Make Race ครับยี่ห้อเดียวกันรุ่นเดียวกันแข่งจัดแข่งกันเองสู้กันเองบู๊กันเอง
ค่ะ อืม ค่ะ สู้กันเองบู๊กันเอง กับรถของ พรรคพวกที่ซื้อๆกันไปเอง
ใช่ใช่เขาก็ล่ำๆมานานแล้วว่าจะทำ
อ่า ก็ ก็ถือว่าเป็นรถรายการแข่งขันรถยนต์ทางเรียบที่ใช้รถสปอร์ตเป็นครั้งแรกในประเทศไทยด้วย
ครับจริงๆ Lotus มันยังไม่ถึงเป็นซุปเปอร์คาร์นะครับ
อืม
มันก็ประมาณ
เป็นรถสปอร์ตค่ะ
sport car อะไรเงี้ย ซุปเปอร์คาร์ต้องต้องแรงกว่านี้แต่เป็นรถขับสนุก
ค่ะ
นะครับด้วยโครงสร้างน้ำหนักเบานะครับ
อืมเขาบอกปกติ
พละกำลังเครื่องยนต์อะไรก็ขับสนุก
ดูราคาหน่อยไหมคุณ อืม
อ่า
เขาบอกว่าชุดแต่งอุปกรณ์ความปลอดภัยทั้งหมด มีมูลค่ากว่า หนึ่งล้านบาทสำหรับรถ Lotus เอ่อ หนึ่งจุดหก ปกติราคาขายอยู่ที่ สามล้านเก้า แต่รถแข่งพร้อมอุปกรณ์ที่มอบให้กับนักแข่งรวมตัวรถจะมีมูลค่าทั้งหมด สี่ล้านเก้านะคะ ก็จัดโปรโมชั่นพิเศษอยู่ที่ สามล้านแปดแสนห้าหมื่น บาท เฉพาะรถแข่ง สิบห้า คันนี้
อ๋อผมเข้าใจแล้วใครจะแข่งก็ต้องจ่ายเงินซื้อรถเขา
อืม
ในราคาแพ็กเกจนี้ใช่ไหม
ในราคาแพ็กเกจ
อืมแล้วก็ไปแข่งกัน
สามารถชำระผ่อนได้ดาวขั้นต่ำแสนห้าผ่อนเดือนละ หกหมื่น เป็นเวลา หกปี
วันนี้เขาเผยละเอียดขนาดนี้เลย
ละเอียดยิบจ้ะ เออ
เออดีดี
เออ สามล้านแปด
สมัครตอนนี้ทันไหมเนี่ยไม่น่าทัน
สมัครตอนนี้ท่านแข่ง สิบสี่ถึงสิบหก กันยา
หรอมันไม่เต็มแล้วหรอสิบห้าคนเนี่ย
สามล้าน สามล้านแปด
หรอ
ดาวแสนห้าเอง
เงินดาวยังไม่มีเลย เงินดาวยังไม่มีเลย
ดาวแสนห้าเองคุณขายรถคุณแล้วไปดาวเลย แต่ผ่อนเดือนละหกหมื่นอ่ะ
ผ่อนเดือนหกหมื่น
เออ เอาเงินเดือนคุณกับเงินเดือนตุนรวมกัน
เงินเดือนยังไม่ออกเลย
อย่าพูดเรื่องนี้เราเปลี่ยนเรื่อง เราเปลี่ยนเรื่องเถอะ อย่าพูดเรื่องที่ทำให้เราเครียด
เออ ก็ลองไปดูนะครับงานพรุ่งนี้จัดวันสุดท้ายนะครับสำหรับ
ค่ะ
Supercar and Import Car Show นะครับเดินไปดูของขำได้นะครับรถแรงหรูแพง
ค่ะ ค่ะ อ่า ค่ะ ดูกันได้แหละ ดูให้น้ำลายหยดกันไป
ปีก่อนผมไปนะผมมึนๆเดินเข้าไปเอ๊ะทำไมมันเป็นงานเฟอร์นิเจอร์เต็มเลย ไปดูเขามีมุมเล็กๆเฮ้ยมาตั้งกันอย่างนี้เลยเหรอ
เออ
เออแล้วพิตตี้เขาก็หน้ามึนมากเลยพิตตี้ก็บอกอะไรเนี่ยข้างๆมาประกาศขายน้ำยา
อ่ะ
<laughs> ขัดบ้าน <laughs> แล้วมีพวกรถแพงๆจอดอยู่
เข้ากันเนอะ
แต่ปีหลังเนี่ยปีนี้เข้าใจว่าน่าจะน่าจะดีแล้ว
เออ อืม
น่าจะจัดเป็นสัดเป็นส่วน
มากขึ้น
มากขึ้น
นะ เออ อ่ะ ส่วนนั่นคือเรื่องราวของงานที่น่าสนใจ Supercar and Import Car Show นะคะ
ครับ
มาที่ เอ่อ ในช่วงไตรมาสของการขายรถดีกว่านะคะ กับยอดขายรถ
ผ่านมาสี่เดือนนะครับเดือนพฤษภาก็จริงแต่ว่าถ้านับเพิ่งจะนับกันเสร็จสิ้นก็คือจบยอดขายเดือนเมษายน
ผ่านมาสี่เดือนเป็นยังไง อืม
นะครับเป็นไงบ้างยอดขายรถสี่เดือนแรกของปี
สี่เดือนแรกของปี คุณจะดูอะไรก่อนล่ะ
ก็มีทั้งยอดขายเดือนเมษาเดือนเดียว
เดือนเมษาเดือนเดียว
แล้วก็ยอดขายสะสมสี่เดือน
อ่า กับสะสมสี่เดือน ถ้าเดือนเมษาเดือนเดียว ขายอยู่ที่ แปดหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด คัน เพิ่มขึ้น สามสิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วน สี่ เดือนขายอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยเก้า คันนะคะ เพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ อันนี้ก็บอกว่ามีหลาย
ก็ดูเป็นตลาดตลาดไปแล้วกันคุณตุ่นอ่าเอาเอายอดขายสะสม
หลายบริษัท เอา เอาเอาบริษัทอะไรบ้างอะคุณ
สี่เดือนนะแบ่งเป็นตลาดไปนะครับเอาตลาด
อืม
ปิกอัพก่อน
อ่ะ งั้นมาดูที่ตลาดปิกอัพนะคะ
อ่าอันดับหนึ่งไม่ใช่ใครหรอกครับดูตารางประกอบได้เลย
อ่ะ มาเลย สถิติในการจำหน่ายรถยนต์นะคะ
ปิกอัพหนึ่งตันนะครับโตต้าขายอันดับหนึ่งนะครับ
ไหน
หกหมื่นเก้าพันสี่สิบสี่
อืม
คันนี่ตามตารางนี้นะครับที่สองก็ตามมาเป็น อีซูซุ ห้ ห้าหมื่นหกพันเจ็ดร้อย คัน แล้วก็มิตซูบิชิ อันดับสาม สองหมื่น สองหมื่น กว่าคันนะครับ ก็ วีโก้ ดีแม็ก แล้วก็ไตรตันนั่นแหละครับ ปิกอัพหนึ่งตันล้วนๆนะครับ ไม่เกี่ยวกับพี
อืม
พี วี นะครับ
ค่ะ
เรื่องกระบะอ่ะตลาดรถยนต์นั่ง
ตลาดรถยนต์นั่งนะคะ ปริมาณการขาย หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันสี่ร้อยแปดสิบสอง คัน เพิ่มขึ้น หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อันดับหนึ่งเป็นของ Toyota หกหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบ คันนะคะ อันดับสอง นิสสันค่ะ สองหมื่นห้าพันหกร้อยเก้าสิบสาม คัน และอันดับที่สาม Honda หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยเจ็ดสิบสาม คัน เฮ้ย นิสสันแซง Honda อีกเหรอคุณ
Honda เขาไม่มีรถส่งครับ
อืม
นิสสันก็ได้มาร์ชได้อัลเมร่าไปเท่าไหร่แล้ว
อ่านิสสันก็เลยเพิ่มขึ้น
ใช่ไหมครับ
หกสิบหกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ส่วน Honda ลดลง ห้าสิบเจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ
อีกตลาดนะครับเป็นตลาดรถยนต์รวม รวมทั้งหมดปิกอัพเก๋งต่างๆนะครับ
อ่า รวมหมดเลยนะคะ อันดับหนึ่งยังคงเป็นของ Toyota ค่ะ
นี่แต่ในตารางผิดนะครับไม่ใช่วีโก้รวมนี่มันต้องรวมทั้งปิกอัพรวมทั้งเก๋งไงก็คือเป็นยี่ห้อโตโยต้านั่นแหละขายรวมสุดสี่เดือนแรกของปีเนี่ย หนึ่งแสนห้าหมื่นสองพัน คัน ไม่ใช่โตโยต้าวีโก้นะครับหมายถึงโตโยต้าทุกรุ่น
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
อันดับที่สอง Isuzu นะคะ หกหมื่นสามพันหนึ่งร้อยแปดสิบสอง คันนะคะ แล้วก็อันดับที่สามนะคะ นิสสัน สามหมื่นสามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า คันค่ะ
ครับ คุณดูส่วนแบ่งการตลาดนะครับน่าสนใจนะครับตลาดรวมเนี่ยนะครับ
เออส่วนแบ่งการตลาดรวมอืม
โตโยต้าเนี่ย สี่สิบเอ็ด
จุดห้า
จุดห้าเปอร์เซ็นต์
วู้
รถร้อยคันที่วิ่งในถนนที่ขาย
ก็ ที่ขายอยู่อ่ะ
รถร้อยคันที่ขายเนี่ย
เป็นโตโยต้าทัสสักสี่สิบเอ็ด
สี่สิบคัน
สี่สิบ สี่สิบกว่าคันแล้วอะ
ใช่
แต่ว่านอกนั้นก็จะตามมาด้วย Isuzu แล้วก็ตามมาด้วยนิสสัน
ครับ
นะคะ
สัดส่วนก็จะประมาณนี้อย่างปีนี้ Honda ก็จะลำบากหน่อยนะครับ
ด้อยลงแบบว่าถอยถอย ถอยลงไปเยอะ
ครับก็เจอนิสสันตีแซงขึ้นมาถ้าปกติเรียงกันก็เป็น
ใช่
Toyota Isuzu Isuzu นี่ขายจะปิกอัพอย่างเดียวอยู่แล้วแล้วก็บวกกับ
โตโยต้า ไอปิกอัพใช่
เอ็ม ยู เซเว่น คุณด้วย
มิวเดี๋ยวเขาก็เรียกผิดกันหมดอะทั่วประเทศอะนะ
อ่าเอ็ม ยู เซเว่น และอันดับสามเนี่ยปกติเป็น Honda ที่ขายเก๋งอย่างเดียว
ค่ะ ค่ะ
น่าสนใจนะที่สองขายปิกอัพอย่างเดียวที่สามขายเก๋งอย่างเดียว
อืม เออ
แต่ Toyota นี่ขายหมด
เออเขารวมหมดไง เขาเลยเยอะไง
รวมหมด แล้ว market share สี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์
อืม
แต่ช่วงนี้ Honda drop ไปนิดนึงเนื่องจากปัญหาการผลิต
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็เดี๋ยวกำลังจะฟื้นกลับมาแล้วนะครับใครที่จองอยู่รออยู่นะครับ
อืม ก็ ค่ะ
ก็เริ่มทยอยส่งมอบรถแล้วนะครับภายในปีนี้เขาบอกเคลียร์หมด
ค่ะ
back order ที่ค้างอยู่ หกหมื่น เจ็ดหมื่น คันเนี่ยนะครับ
อืม มาหมด
ที่ออฟฟิศผมก็มีคนจอง
Honda อะไร
City
อ๋อ City
ก็จะได้รถแหละ
นี่รอนานเท่าไหร่อะคุณ
ก่อนน้ำท่วมครับ
โอ้ นานขนาดนั้นเลย
ใช่
อุ้ยรอจนลืมนะ
ก็จะซื้อก่อนน้ำท่วมแล้วก็เพิ่งมาได้เนี่ย
อู้นานมากนะคะ บางออไม่น่าล่ะ บางคนก็อาจจะรอรถไม่ไหวเปลี่ยนไปซื้อยี่ห้ออื่นซะก่อนนะคะอ่านี่ก็คือถือว่าเป็นเป็นภาพรวม
ครับ โตโยต้าเขายังคอมเมนต์นิดนึงครับคุณตุ่นเขาบอกว่า
ยังไงคะคุณ
ตลาดรถยนต์เดือนพฤษภาคมเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็คาดว่าจะเติบโตต่อเนื่องนะครับเพราะว่าอุตสาหกรรมยานยนต์เนี่ยเริ่มฟื้นตัวแล้วนะครับแล้วก็มียอดจองจากในงานบางกอกมอเตอร์โชว์นะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ยอดจองที่ว่าหลายหมื่นคันเนี่ยก็จะเริ่มทยอยส่งมอบกันแล้วช่วงเดือนเมษาพฤษภาเนี่ยนะครับแล้วก็
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เขาบอกว่าสอดคล้องกับ จี ดี พี ที่ธนาคารแห่งประเทศไทยคาดไว้ว่าจะเติบโต หกเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ครับเงินเฟ้อเล็กน้อยเงินเฟ้อเนี่ยน้อยๆเนี่ยกำลังดีนะครับปัจจัยบวกต่างๆก็เชื่อว่าตลาดรถยนต์เมืองไทย
อืม อืม
ก็จะน่าจะเติบโตต่อเนื่องต่อไปนะครับ
อ่า อันนี้คือ ภาพรวมนะคะของตลาดรถยนต์อ่าในต่อไปในช่วงเดือนพฤษภาคมอย่างที่บอกไปนะคะ
ครับ ครับ
ส่วน Yamaha แจกบัตร
ไม่ใช่มาแจกในรายการเรานะ
นี่เลยเปล่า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 ค่ะ
<laughs>
เป็นเป็นข่าว พี อาร์ ของ Yamaha ข่าว พี อาร์ แต่เราก็ไม่ได้ได้อะไรนะ แต่เราพี
ก็
อาร์ ให้
เล่าให้เขาฟังหน่อย
เล่าให้ฟังนิดหนึ่งแจกบัตร
เออ
Lady Gaga อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
เจอไหมเนี่ยอ่าครับ
Yamaha เป็นผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการนะคะ กับคอนเสิร์ต Lady Gaga The Born This Way Ball มอบความสุขระดับโลกแด่คนไทยนะคะ รับสิทธิ์ชมคอนเสิร์ตรวมกว่า สี่ร้อย ที่นั่งให้กับลูกค้าร่วมสนุกผ่านช่องทางสื่อสารทุกรูปแบบ เริ่ม สิบ พฤษภาคมนี้นะคะ เริ่มแล้ว ก็บอกว่ากิจกรรมตรงนี้เนี่ยนะคะ เป็นผู้สนับสนุนเป็นทางการถือว่าเป็นกิจกรรมในการต่อยอดแคมเปญ Refresh Brand นะคะ ของ Yamaha ที่เปิดตัวไปเมื่อมีนาคมที่ผ่านมา สนใจติดต่อร่วมลุ้นสนุกกับเกมกิจกรรมที่ Yamaha จัดขึ้นรับสิทธิ์เข้าร่วมคอนเสิร์ต Lady Gaga The Born This Way Ball กว่า สี่ร้อย ที่นั่งผ่านสื่อประชาสัมพันธ์ทางรายการต่างๆ ติดตามได้ ดับเบิลยู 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 ดอท ยามาฮ่า dash นะคะ ขีดนะคะ Yamaha แล้วก็ขีดนะคะ motor dot co dot th นะคะ ก็เข้าไปดูที่เว็บไซต์ของเขาได้ วันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมนี้นะคะ จัดคอนเสิร์ตแล้วที่สนามราชมังคลากีฬาสถาน รอบเดียว วันเดียว ก็ติดตามได้นะคะ อัปเดตกิจกรรมอย่างที่บอกไป ดับเบิลยู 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 ดอท ยามาฮ่า dash นะคะ motor dot co dot th หรือว่าสอบถามได้ที่ Yamaha Call Center ศูนย์สอง สองหกสาม เก้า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 
ครับ คอนเสิร์ตเมื่อไหร่นะยี่สิบห้า
ยี่สิบห้า พฤษภาคมนี้ที่
คุณไปดูไหมคุณมีบัตรยัง
ราชมังคลากีฬาสถาน
ไม่ใช่แนวนะ
ก็ดูได้ แวบาทแพงอ่ะ
แพง
เออสี่พันนะ หลายพันอยู่นะ
สองพันกว่าก็มีครับ
สี่ สองพันกว่าไม่รู้จะเห็น เห็นส่วนไหนของเออของมองไม่เห็นหรอกเห็นแต่หัวคนหน้าคุณ
<laughs> ไกลๆ เอาบรรยากาศไงบรรยากาศสองพันก็ไปซึมซับบรรยากาศเอาแต่ว่าถ้าอยากได้ฟรีต้องลองเข้าไปดูในเว็บไซต์ Yamaha
เออมัน เออไป นี่เลยเข้าไปที่เว็บไซต์ Yamaha ถ้าอยากได้ฟรีนะคะกิจกรรม
ยังยังน่าจะทันอยู่
รายละเอียดยังไงนะคะบอกไป
ครับ
อ่ะ ปิดท้ายเบรกนี้ได้ยินข้างในเขาบอกอยู่แว่วๆว่าจะให้ดูเลยนะ สาวๆพิตตี้เฟอร์รารี่หรอ แล้วก็จะได้เบรกเงี้ยหรอ
อ่า
จะแข่งกับออโต้ซาลอนเวอร์ชันญี่ปุ่นเมื่อกี้ป่ะ
เออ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 
แหมตอนแรกดิฉันก็นึกว่าจะให้ดูรถมองไปแหมตอนเบรก
เอาเอาดูพริตตี้สักหน่อยอุ้ยแต่คุณทำไปเล่นไปนะครับปีนี้เนี่ย
ดูพิตตี้ ค่ะ
พวกงานโชว์มหกรรมรถยนต์บ้านเราเนี่ยเพียบเลยนะครับ
ค่ะ
คุณไล่ดูดิตั้งแต่ต้นปีเอาปลายปีที่แล้วเนี่ย
เอาเยอะมาก
เอ่อมอเตอร์เอ็กซ์โปปลายปี
ค่ะ
ช่วงมีนาเมษาก็เป็นบางกอกมอเตอร์โชว์
ค่ะ
นี่มาซูเปอร์คาร์โชว์อีก
เออ
เดี๋ยวพอกลางปีก็จะเป็นบางกอกยูสคาร์
ก็ดีไง
อันนี้มือสอง
น้องๆพิตตี้ได้มีงานทำเยอะๆ
มีงานทำ
เออได้มีรายดงรายได้ไปลงไปเรียนกัน
นะ
งี้นะคะ
คุณก็ลองไปขอเขา
เฮ้อฉันเป็นพิธีกรของฉันน่ะดีละ
ออโต้ซาลอนเนี่ยแล้วไอออโต้ซาลอนที่กำลังจะจัดนี่นะ
ค่ะ
คุณตุลนอกจากรถแต่งรถแรงๆนะครับที่เอามาโชว์แล้วเนี่ยความน่าสนใจถ้ายึดตามที่โตเกียวเขาจัดเดิมนะพิตตี้เนี่ยแหละสุดๆเลย
อืม ค่ะ
สุดกว่างานใดในโลกเลยอ่ะ
งั้นเดี๋ยวต้องมาดูนะว่าพริตตี้ของเมืองไทยจะเป็นยังไง
เออเดี๋ยวไปดูในงานซุปเปอร์คาร์โชว์ก่อน
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไปคุย อ่ะแต่ตอนนี้ไปดูในงานซุปเปอร์คาร์โชว์ก่อนว่าเป็นยังไง
I wanna be what he wants when he wants it and whenever he needs it. When he's lonesome and feeling love starved, I'll be there to feed him. Loving him a little bit more each day turns me on when I hear him say.